The Platform เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญไซไฟที่สะท้อนปรัชญาชีวิตและสังคมสมัยใหม่ได้อย่างมีชั้นเชิง กำกับโดยกาวเด กาสเตลโล เปิดตัวในปี 2019 บนแพลตฟอร์ม Netflix และได้รับความนิยมและการยกย่องจากนักวิจารณ์ทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องแนวคิดด้านการแบ่งปันทรัพยากร และความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่หยั่งรากลึก ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเปรียบเสมือนกับคำถามและการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับมนุษยธรรมที่อยู่ในจิตใจของผู้คนทั้งโลก หลังจากความสำเร็จของภาคแรกนะฮะ ผู้สร้างภาพยนตร์ก็ได้นำเสนอภาคต่อใน The Platform 2 ฉายในปี 2024 ซึ่งได้เพิ่มมุมมองและเจาะลึกในแง่มุมใหม่ๆ ที่ลึกซึ้งและแหลมคมมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งสองภาคของภาพยนตร์นะฮะ ต่างก็นำเสนอความคิดและการสะท้อนชีวิตผ่านการนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งและชวนขบคิดครับ The Platform ภาคหนึ่งเริ่มต้นขึ้นในสถานที่ที่เรียกว่าหลุมหรือ The Hole เป็นสถานที่คุมขังแนวดิ่งที่มีโครงสร้างลึกและซับซ้อนมากกว่าที่เห็นในเบื้องต้นนะครับ โดยภายในหลุมเนี่ยจะมีชั้นหลายร้อยชั้น และแต่ละชั้นเนี่ยจะมีนักโทษ2คนที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องที่มีขนาดเล็กและเรียบง่าย ตรงกลางของห้องนะจะมีช่องว่างที่มีแผ่นวางอาหารเนี่ยที่สามารถเคลื่อนที่จากบนสุดลงไปสู่ชั้นล่างสุดทุกวันแท่นอาหารเนี่ยจะจัดเตรียมอย่างหรูหราและเริ่มจากชั้นที่1แล้วก็ไล่ลำดับลงไปจนถึงชั้นล่าง อาหารเนี่ยจะถูกกินจนหมดไปเรื่อยๆ นักโทษแต่ละชั้นนะฮะจำเป็นจะต้องพึ่งพาของเหลือจากชั้นบน โดยผู้ที่อยู่ชั้นล่างๆเนี่ยมักจะไม่ได้รับอาหาร หรือได้รับเพียงแค่เศษอาหารที่เหลือทิ้งเอาไว้เพียงน้อยนิดครับ ตัวเอกของเรื่องก็ชื่อว่าโกแรง เป็นชายหนุ่มที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในหลุมโดยความสมัครใจเองเขาหวังว่าจะใช้เวลาชีวิตช่วงหนึ่งในการเลิกสูบบุหรี่และมีโอกาสในการอ่านหนังสือที่เขารักครับ ในวันแรกที่เข้ามานะฮะโกแรงก็พบว่าเขาเนี่ยถูกขังอยู่ในชั้นที่ 48 และมีเทรมากาซี่ชายแก่ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องขัง เทรมากาซี่เป็นชายที่มีประสบการณ์ในการอยู่ในหลุมมาอย่างยาวนานและมีทัศนคติที่เย้ยหยันต่อระบบด้วยนะครับ เทรมากาซี่อธิบายวิธีเอาตัวรอดในหลุมให้กับโกแรงฟังนะฮะและแนะนำให้โกแรงเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของชั้นในทุกๆเดือน เพราะทุกเดือนนักโทษจะถูกสุ่มเปลี่ยนชั้นใหม่ ซึ่งอาจจะทำให้เขานั้นไปอยู่ในชั้นที่ดีกว่า หรือชั้นที่มันแย่ลงไปอีกก็เป็นได้ครับ โกแรงก็เริ่มสังเกตเห็นความโหดร้ายของระบบเนี่ยนะฮะ แม้แต่ว่าตอนแรกเขาเนี่ยจะพยายามแบ่งปันอาหารให้กับคนในชั้นล่างๆ แต่เทรมากาซี่ก็เตือนว่าการแบ่งปันจะทำให้พวกเขาเนี่ยอ่อนแอ และเสี่ยงต่อการถูกทำร้าย โกแรงก็เริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมและกฎกติกาที่ถูกตั้งขึ้นมาใน The Hole ซึ่งถูกตั้งมาในรูปแบบของกลุ่มต่างๆ ที่เขาเนี่ยไม่เข้าใจครับ The Hole มีกฎเกณฑ์และข้อห้ามที่มันเข้มงวดสำหรับผู้ที่ต้องขัง โดยเฉพาะเกี่ยวกับการบริโภคอาหาร ซึ่งมีการฝ่าฝืนกฎเหล่านี้จะนำมาถึงการลงโทษที่รุนแรงอย่างมากเลยนะครับ กฎสำคัญต่างๆในหลุมนะฮะ สรุปได้ดังนี้ครับ ห้ามเก็บอาหารไว้กับตัว เมื่อแพลตฟอร์มหรือแท่นอาหารนะฮะมาถึงในแต่ละวันเนี่ยผู้ต้องขังจะต้องกินอาหารภายในวันนั้นที่แพลตฟอร์มที่อยู่ในชั้นของตัวเองเท่านั้นครับ หากมีการเก็บอาหารเอาไว้หลังจากนั้น ผลจากการฝ่าฝืนจะมีการปล่อยความร้อนหรือความเย็นออกมาอย่างรุนแรง จนกว่าผู้ต้องขังเนี่ยจะทิ้งอาหารนั้นไปนะฮะก็เพื่อเป็นการลงโทษและบังคับให้ปฏิบัติตามกฎครับ การเปลี่ยนชั้นทุกเดือน ผู้ต้องขังจะถูกสุ่มเปลี่ยนชั้นในแต่ละเดือน โดยที่ไม่สามารถควบคุมหรือจัดการได้เองนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางเดือนเนี่ยอาจจะโชคดีได้อยู่ชั้นบนๆ จะมีอาหารให้กินให้เลือกเยอะครับ แต่ถ้าเดือนไหนเนี่ยต้องไปอยู่ชั้นล่างๆ ก็แทบไม่มีอาหารให้เลือกกินเลยนะครับ การสื่อสารข้ามชั้น แม้จะไม่มีกฎห้ามกับการพูดคุยระหว่างคนที่อยู่ในชั้นต่างๆนะฮะ แต่โดยปกติแล้วผู้ต้องขังเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้พบปะหรือช่วยเหลือผู้คนในชั้นอื่นๆ และการส่งสัญญาณระหว่างชั้นก็มักจะเป็นเรื่องที่มันยากมากนะฮะ มันทำให้เกิดการแบ่งแยกและความไม่ไว้วางใจระหว่างผู้ต้องขังในแต่ละชั้นนะครับ ข้อจำกัดในการนำสิ่งของตัวเองเข้ามา ผู้ต้องขังที่เข้ามาอยู่ในหลุมเนี่ยนะฮะสามารถนำสิ่งของของส่วนตัวเนี่ยติดตัวเข้ามาได้เพียงแค่1ชิ้นเท่านั้น ซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่รบกวนระบบของหลุม สิ่งนี้นะฮะทำให้ผู้ต้องขังนั้นต้องเลือกสิ่งของที่สำคัญและสามารถใช้เพื่อความอยู่รอดในหลุมได้ครับ การห้ามปะทะกันโดยตรง ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัตินะฮะจะมีกฎนี้อยู่ แต่ในทางความเป็นจริง ผู้ที่อยู่อย่างโหดร้ายจะมีการแข่งขันกัน และมีการแย่งชิงอาหารกันอย่างดุเดือด ผู้ต้องขังบางคนก็มักจะเกิดการปะทะกันเองครับ ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ในหลุมนั้นแย่ลงไปอีกนะครับ การลงโทษ หากมีการฝ่าฝืนกฎระบบของหลุมเนี่ยจะลงโทษผู้ต้องขังอย่างโหดร้าย เช่นการปล่อยอุณหภูมิที่มันร้อนหรือเย็นเกินไป นอกจากนั้นนะครับหากมีพฤติกรรมรุนแรงหรือฝ่าฝืนกฎบ่อยๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่การลงโทษที่รุนแรง ซึ่งส่งผลต่อสภาพร่างกายและจิตใจอย่างมากครับ ต่อมาโกแรงถูกสุ่มเปลี่ยนไปยังชั้นที่มันต่ำกว่า 100 สถานการณ์เนี่ยมันก็เริ่มแย่ลงไปครับ อาหารมักจะหมดก่อนที่จะไปถึงชั้นของเขาทำให้โกแรงเริ่มประสบปัญหาภาวะอดอยาก เทรมากาซี่ก็เตรียมจะเอาชีวิตของโกแรงเพื่อประทังความหิวของเขาเอง แต่ในขณะที่เทรมากาซี่พยายามจะฆ่าโกแรง มิฮารุหญิงสาวผู้พยายามหาทางขึ้นไปชั้นบนสุดมาช่วยโกแรงเอาไว้นะฮะ และก็ฆ่าเทรมากาซี่เพื่อให้โกแรงเนี่ยรอดชีวิต มิฮารุเป็นคนที่ถูกลือกันว่าเป็นแม่ที่กำลังตามหาลูกสาวในหลุม เธอมักจะขึ้นไปบนแผ่นวางอาหาร และค่อยๆลงมาทุกๆเดือน และมีการพูดคุยกันนะฮะ มันก็เลยทำให้โกแรงเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะมีชีวิตสู้ต่อไป โกแรงได้เพื่อนร่วมห้องใหม่ชื่อว่าอิโมกิริ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับ The Hole ซึ่งเลือกเข้ามาในพื้นที่นี้เพื่อแสวงหาคำตอบบางอย่างนะครับ อิโมกิริพยายามเปลี่ยนแปลงระบบโดยการแนะนำให้นักโทษในแต่ละชั้นเนี่ยกินเพียงพอที่จะแบ่งปันให้นักโทษคนอื่นๆในชั้นล่างๆ โดยได้มีอาหารกินกันทุกวันครับ แต่ความพยายามนี้มันก็ล้มเหลว เมื่อพวกนักโทษเนี่ยยังคงเห็นแก่ตัวและแย่งชิงอาหารกัน โกแรงก็เริ่มตระหนักถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ด้วยความสิ้นหวังที่จะเปลี่ยนแปลงก็เลยทำให้อิโมกิริเองเนี่ยจบชีวิตของเธอด้วยความสิ้นหวังนั้นแหละนะครับ ในช่วงท้ายของเรื่องโกแรงได้พบกับเพื่อนร่วมห้องขังคนใหม่ก็คือบาฮารัตชายหนุ่มที่มีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้ โกแรงและบาฮารัตวางแผนที่จะเดินทางลงไปพร้อมกับแท่นอาหาร โดยทั้งคู่นะฮะจัดสรรอาหารและพยายามปกป้องอาหารนั้นเพื่อให้ถึงชั้นล่างสุด หวังว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถกระตุ้นให้ผู้ดูแลระบบนั้นเห็นและเปลี่ยนแปลงระบบอย่างเป็นธรรม เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงชั้นล่างสุดนะฮะ โกแรงก็พบเด็กหญิงที่อยู่ในสภาพอ่อนแอและหิวโหย ซึ่งเป็นไปได้ว่าเธอคนเนี้ยน่าจะเป็นลูกสาวของมิฮารุ โกแรงก็เลยตัดสินใจส่งเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปพร้อมกับแท่นอาหาร ในฐานะสารที่ต้องการจะส่งให้ถึงผู้สร้างระบบนี้ครับ แต่เรื่องราวนี้จบลงโดยที่ไม่ให้คำตอบว่าระบบได้รับสารนั้นหรือไม่ ทิ้งให้ผู้ชมนั้นตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงในระบบนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ภาพยนตร์ Platform 2 ฉายในปี 2024 ยังคงดำเนินเรื่องในหลุมคุกแนวตั้งที่มีกฎเกณฑ์อันโหดร้าย และระบบอาหารแบบแพลตฟอร์มที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจากชั้นบนสุดสู่ล่างสุด หลุมนี้ก็มีการแบ่งเป็นชั้นๆมากกว่า 300 ชั้น โดยแต่ละเดือนนั้นนะฮะผู้ต้องขังจะถูกสุ่มเปลี่ยนชั้นใหม่ ซึ่งทำให้ชีวิตในหลุมนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความยากลำบากมากขึ้นครับ ตัวเอกของเรื่องในภาคนี้นะฮะชื่อว่าเปเรมปวนเป็นหญิงสาวที่เข้ามาในหลุมโดยสมัครใจเธอเลือกที่จะรับโทษนี้เพื่อชดใช้ความผิดที่เธอนั้นรู้สึกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกของแฟนหนุ่มเธอเนี่ยเสียชีวิตครับ ภายในหลุมเปเรมปวนนะฮะต้องเผชิญหน้ากับระบบที่มันโหดร้ายผู้ต้องขังต้องพึ่งพาอาหารที่หลงเหลือจากชั้นบนลงมาสู่ชั้นล่างและมักจะไม่ค่อยพอครับโดยเฉพาะชั้นล่างที่แทบจะไม่มีอาหารเหลือถึงเลยนะฮะเธอก็เริ่มต้นด้วยการยอมรับกฎของหลุมและพยายามปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับในภาค2เนี่ยนะฮะผู้คนที่อยู่ในหลุมเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้ที่จะกินอาหารของตัวเองเท่านั้นหรือแลกเปลี่ยนอาหารกับผู้อื่นแต่ยังไงก็ตามครับตามหลุมที่มันยิ่งลึกลงไปลงไปนะฮะผู้คนเนี่ยก็มักจะไม่ทำตามกฎกติกาเนี่ย จนทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยในชั้นล่างต้องอดอาหาร จนทำให้เกิดกลุ่มมากมายที่เข้ามาคุมกติกานี้อย่างเคร่งครัดหากใครฝ่าฝืนจะต้องลงโทษด้วยถึงกับชีวิตเลยครับ เรื่องราวนะฮะเริ่มแสดงให้เห็นถึงความทุกข์และการเอาชีวิตรอดของเปเรมปวนเมื่อเธอเนี่ยเห็นเพื่อนร่วมห้องถูกลงโทษอย่างโหดร้ายจากการฝ่าฝืนกฎครับและเห็นเพื่อนบางคนนะฮะเลือกทำร้ายตัวเองเพื่อจบชีวิตไปด้วย เธอก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบนี้ที่มันโหดร้ายและไม่ยุติธรรม จนกระทั่งในที่สุดครับเธอพบกลุ่มผู้ต้องขังที่ต่อต้านระบบของหลุมที่เรียกว่าบาบาเรียนหรือกลุ่มที่อยู่ชั้นล่างสุดพวกเขาเนี่ยไม่ยอมกฎเกณฑ์และหันหลังให้กับระบบที่มันไร้ความยุติธรรมของหลุมนะครับ เมื่อการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดและความขัดแย้งระหว่างผู้ต้องขังและผู้รักษากฎในหลุมเหล่านี้เปเรมปวนก็ต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายและการกดขี่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเมื่อเธอนะฮะถูกตัดแขนเป็นการลงโทษเธอก็เริ่มเข้ากลุ่มบาบาเรียนและได้เห็นความเป็นจริงที่มันโหดร้ายของระบบการปกครองในหลุมนี้ครับแต่ยังไม่ทิ้งความหวังของการที่จะหนีของเธอนะครับ แต่การต่อสู้ภายในหลุมนี้มันยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเมื่อผู้รักษากฎเนี่ยพยายามทำลายกลุ่มบาบาเรียนโดยการตัดเสบียงอาหารเป็นระยะเวลา1เดือนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยอ่อนแอและเสียชีวิตครับแต่กลุ่มบาบาเรียนเลือกที่จะอยู่รอดด้วยการหันมาใช้ชีวิตด้วยการกินเนื้อมนุษย์ที่อยู่ในชั้นล่างเปเรมปวนนะฮะก็แทบจะทนไม่ได้กับการกระทำดังกล่าวนี้นะฮะแต่ก็ถูกบังคับให้ต้องอยู่รอดในสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายนี้ ท้ายที่สุดเธอก็สามารถรวบรวมพรรคพวกและก็ทำลายกลุ่มที่ควบคุมกฎด้วยความสุดโต่งลงไปจนได้นะฮะและการต่อสู้ครั้งนี้มันหนักหน่วงและแลกกับชีวิตของคนหลายคนเลยครับ เปเรมปวนยังคงพยายามหาทางออกจากหลุมและในที่สุดนะฮะก็พบว่าทางเดียวที่จะรอดพ้นจากระบบนี้ได้ก็คือในช่วงเวลาที่ The Hole เนี่ยถูกรีเซ็ตและสุ่มชั้นให้ผู้ต้องขังใหม่ในแต่ละเดือนครับ เธอวางแผนให้ตัวเองนั้นหมดสติจากแก๊สที่ใช้รมให้ทุกคนนั้นหมดสติและถูกจับเปลี่ยนชั้นห้องขังนะครับและเธอเนี่ยสามารถซ่อนตัวในจุดที่แผ่นวางอาหารเนี่ยไปไม่ถึงเพื่อทำให้การค้นหาของเธอเนี่ยมันยากลำบากขึ้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมาครับเธอก็พบว่ามีเด็กที่ถูกขังไว้ชั้นล่างสุดเยอะเลยครับแต่เป็นชั้นที่แทบจะไม่มีโอกาสรอดเธอจึงตัดสินใจช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งเอาไว้ ท้ายที่สุดนะฮะ The Platform 2 นำเสนอถึงความสิ้นหวังและการดิ้นรนเพื่ออิสรภาพที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ หลุมนี้มันก็เปรียบเสมือนกับระบบทางสังคมที่มีการแบ่งชนชั้นกันอย่างเข้มงวดการพยายามเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดหรือที่ในหลายครั้งการเปลี่ยนแปลงจะต้องแลกมาด้วยชีวิตครับ ภาพยนตร์ทั้งสองภาคนี้นะฮะก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ในแง่ที่เป็นการสะท้อนปรัชญาทางสังคมของมนุษย์ที่มันซับซ้อนแบ่งออกเป็นประเด็นสำคัญที่น่าสนใจได้ดังนี้ครับ การแบ่งปันและความเหลื่อมล้ำทางสังคม ท่านอาหารที่มันเคลื่อนจากชั้นบนลงไปชั้นล่างนะฮะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มันชัดเจนของระบบเศรษฐกิจและทรัพยากรในโลกปัจจุบันนี้ชั้นบนนะฮะจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์แต่กลับไม่ยอมแบ่งปันให้กับชนชั้นล่างนะฮะจึงสะท้อนถึงการสะสมทรัพย์สินของชนชั้นนำโดยที่ไม่สนใจชนชั้นล่างที่มันอดอยาก คนที่อยู่ชั้นล่างจึงเป็นตัวแทนของผู้ที่ไม่ได้รับโอกาสหรือทรัพยากรที่มันเท่าเทียมกันจนเกิดความสิ้นหวังและการแย่งชิงเพื่อต่อสู้กับชีวิตที่มันโหดร้ายครับ ส่วนในภาคที่2นะฮะประเด็นการแบ่งทรัพยากรนี้ถูกขยายและทำให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นโดยเสนอให้ผู้ชมเนี่ยขบคิดว่าความยุติธรรมที่มันแท้จริงนั้นสามารถเป็นไปได้หรือไม่ในระบบที่ทุกคนนั้นยังแข่งขันและยังแย่งชิงเพื่อตัวเองและจะเกิดอะไรขึ้นหากทุกคนเนี่ยเลือกที่จะเสียสละแบ่งปันเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ การแสวงหาความหมายในชีวิตและการไถ่บาป ตัวละครโกแรงเป็นตัวละครของมนุษย์ที่ต้องการจะหาคำตอบและความหมายของชีวิต เขาเลือกที่จะเข้ามาในหลุมเนี่ยนะฮะเพื่อพิสูจน์ศีลธรรมและความถูกต้อง ส่วนในภาคที่2ครับเปเรมปวนเลือกที่จะมาอยู่ในหลุมนะฮะเพื่อต้องการชำระล้างความผิดบาปที่อยู่ในใจของเธอที่เธอได้ทำเอาไว้ครับภาพยนตร์ทั้งสองภาคสะท้อนให้เห็นถึงการแสวงหาความหมายของมนุษย์ที่อาจจะหลงทางหรือถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงความเชื่อเพราะแรงกดดันของสภาพแวดล้อมการดิ้นรนของโกแรงจึงสะท้อนไปถึงการไถ่บาปและการพยายามที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นแม้จะต้องเผชิญกับความโหดร้ายและการทรยศก็ตามส่วนภาคที่2ของภาพยนตร์ได้เพิ่มมิติของความรู้สึกผิดและการไถ่บาปมากยิ่งขึ้นเปเรมปวนต้องเผชิญกับอดีตและความรู้สึกผิดที่ยังหลอกหลอนเธออยู่การที่ต้องกลับมาสู่หลุมเพื่อเผชิญกับความกลัว ทำให้ผู้ชมนั้นตั้งคำถามถึงการตัดสินใจและความหมายของการชดเชยต่อการกระทำในอดีตครับว่ามันคุ้มกันหรือไม่ ความหวังและการเสียสละ ภาพยนตร์ทั้งสองภาคนี้นำเสนอประเด็นความหวังในฐานะพลังสำคัญที่ทำให้มนุษย์นั้นยังคงต่อสู้ต่อไป แม้ว่าหลายครั้งนะฮะมันจะดูเหมือนว่าไร้ความหมาย และการที่โกแรงเนี่ยเลือกที่จะช่วยและพยายามทำสิ่งที่มันถูกต้อง แม้จะไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือการที่ตัวละครบางตัวเนี่ยฮะยอมเสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อให้คนอื่นๆนั้นมีชีวิตรอด สิ่งเหล่านี้มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าความหวังสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้หากทุกคนนั้นร่วมมือกันทำครับ การปกครองและการจัดระเบียบสังคม The Platform นะฮะเป็นหนังจัดระเบียบสังคมที่นำเสนอด้านสัญลักษณ์และปรัชญาสูงมากเลยครับ เป็นการตั้งคำถามถึงการอยู่ร่วมกันของมนุษยชาติ การเห็นแก่ตัว และการเห็นแก่ผู้อื่น เช่นเมื่อเรานั้นอยู่อย่างสุขสบาย มีกินมีใช้ สามารถเลือกกินอย่างไรก็ได้นะฮะไม่จำกัด เราก็จะกินแบบทิ้งขว้างนะฮะ มีความพิถีพิถันเกี่ยวกับการกินจนเกินความจำเป็นครับ แต่คนที่อยู่ในฐานะที่มันด้อยกว่า หรือจะเรียกว่าอยู่ต่างชนชั้นกันก็ได้ครับ คนเหล่านั้นเขาแทบจะเลือกอะไรไม่ได้เลย และในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดนะฮะ คนที่ไม่มีความหวัง คนที่ไม่มีอำนาจ คนที่อยู่ไปวันๆ คนที่ไม่มีอะไรเลย พวกเขาเนี่ยสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ในขั้นรุนแรง อย่างคาดไม่ถึง เพียงเพราะต้องการให้มีชีวิตอยู่รอดเท่านั้น และคนที่อยู่ในฐานะดีกว่านั้นนะฮะ เคยหันมามองคนด้อยกว่าบ้างหรือไม่ เคยคิดว่าจะแบ่งปันอะไรบ้างหรือไม่ เนี่ยก็คือความหมายสำคัญในหนังเรื่องนี้เลยครับ หนังนะฮะจึงสะท้อนขึ้นไปให้เห็นถึงรูปแบบทางเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ประมาณว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา ใครมีทุนที่หนากว่า ก็จะมีความได้เปรียบทางธุรกิจมากกว่า เหมือนกับปลาใหญ่กินปลาเล็ก ธุรกิจที่เล็กกว่าก็จะตายไปครับ มันก็เลยเป็นการตั้งคำถามถึงรูปแบบการปกครอง มีการเปรียบเทียบถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกับระบอบคอมมิวนิสต์หรือระบอบสังคมนิยมด้วยนะครับ ซึ่งประชาธิปไตยเนี่ยก็เป็นแนวคิดแบบเสรีทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ด้วยความที่เป็นเสรีนั้นนะฮะก็มักจะทำให้เห็นว่าคนเรามีสิทธิ์ที่สามารถจะใช้กับอะไรก็ได้ แต่บ่อยครั้งที่เราเนี่ยไม่ได้มองว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันไปกระทบกับผู้อื่นหรือไม่ ภาพสะท้อนของระบอบคอมมิวนิสต์นั้นนะฮะหนังก็เป็นการตั้งคำถามว่าแม้จะมีการแบ่งปันที่สมเหตุสมผลก็ตาม แต่เรื่องของการปฏิบัติที่แท้จริงแล้วทำได้อย่างแนวคิดหรือไม่ เพราะคนที่มีอำนาจมากกว่า หรือคนที่มาก่อนก็มักจะใช้สิทธิ์ในการเลือกก่อน มักจะได้อภิสิทธิ์อะไรบางอย่างเสมอ เมื่อการปกครองหรือผู้ปกครองไม่อยู่ในศีลธรรมนะฮะไม่สามารถจัดการกับประชาชนให้มีความเสมอภาคกันได้ ไม่ดูแลทุกสุขของประชาชนทำให้ประชาชนนั้นต้องดิ้นรนเอาเอง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติครับที่จะต้องมีนักปฏิวัติที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง แต่ก็หารู้ไม่ว่าทุกการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นนะฮะจะต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นเสมอ ดังนั้นการปฏิวัติจะมีค่าอะไรถ้ามีการสูญเสียจำนวนมาก มันก็แค่การแสดงถึงการต่อต้านทางการเมืองในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง ไม่มีหรอกครับการปฏิวัติใดที่ได้มาโดยที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ หากมองในแง่ความเป็นหนังแล้วนะครับ The Platform ภาค 1 หนังจะทำออกมาได้สนุกกว่า บทสนทนาดีงามนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพ ภาพต่างๆทำให้เราเห็นว่ามีความสะเทือนใจมากครับ สามารถรับรู้และรู้สึกถึงข้อความต่างๆที่หนังต้องการจะส่งถึงเราได้ทันที เวลาเกือบ2ชั่วโมงนั้นไม่มีจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อเลยนะครับ เราลุ้นไปกับตัวละคร และเราเนี่ยตามตัวละครไปเรื่อยๆ เมื่อตัวละครถึงบทที่จะสังเวชใจ ท้อแท้ สิ้นหวัง ทนทุกข์ทรมาน เราก็รู้สึกตามตัวละครตัวนั้นไปด้วย ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ถือว่าหนังในภาคหนึ่งเนี่ยทำออกมาได้ดีงามมากๆเลยนะครับ ส่วน The Platform ภาค 2 ที่ระยะเวลาในการฉายเกินไปครับ ดูแล้วเนี่ยจึงทำให้ไม่รู้สึกว่ามันสนุกเหมือนก่อนนะฮะ ที่สำคัญคือมันน่าเบื่อด้วยครับ การดำเนินเรื่องนั้นก็น่าเบื่อ หลายจุดเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกง่วงนอน และความหมายแฝงที่ต้องการจะนำเสนอเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะประทับใจอะไร หากเปรียบเทียบกับภาคหนึ่งครับ ที่สำคัญนะฮะ เรารู้กฎกติกาทั้งหลายที่อยู่ในหลุมนี้ไปแล้ว มันก็เลยไม่มีอะไรทำให้เรารู้สึกว่าดูแล้วมันว้าวเลยนะครับ หนังใช้นักแสดงน้อยมากครับ แต่นักแสดงทุกคนเนี่ยเล่นได้ดี สื่อสารถึงความเป็นมนุษย์ได้ในหลายรูปแบบ ในหลายความคิดที่ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ในจุดนี้มันก็เลยทำให้พยุงหนังเรื่อง The Platform ภาค 2 จนทำให้เราเนี่ยดูจบลงไปได้ครับ หากใครกำลังหลงลืมว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แบบไหนกันแน่ หากใครรู้สึกว่าควรจะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับมนุษยชาติอยู่บ้างตามกำลังที่เราให้ได้ และต้องการแรงกระตุ้นให้เกิดการปฏิวัติจริงขึ้นมาบ้าง ผมมองว่า The Platform เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เกิดการกระตุ้นในการกระทำสิ่งนั้นได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละนะครับ The Platform ภาค 1 และภาค 2 นำเสนอแนวคิดที่สะท้อนสังคมอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์ถึงระบบที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและการขาดความยุติธรรม ภาพยนตร์ก็สอนให้เรามองเห็นความเป็นจริงของสังคมในแง่มุมที่มันไม่สวยหรู และชวนให้ตั้งคำถามว่าการเสียสละและการแบ่งปันนั้นมันสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้จริงหรือไม่ ในที่สุดแล้ว The Platform ก็เป็นภาพยนตร์ที่ไม่เพียงแค่สร้างความบันเทิงแต่ยังชวนให้ผู้คนนั้นกลับไปคิดและทบทวนถึงการใช้ชีวิตและการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ แม้ว่าเนื้อหาเนี่ยจะดู dark และโหดร้าย แต่ปรัชญาที่มันแฝงอยู่กลับเต็มไปด้วยความหวังและการแสวงหาความยุติธรรม ที่สำคัญนะฮะภาพยนตร์เนี่ยยังชี้ให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงในสังคมอาจจะไม่เกิดขึ้นจากการแสวงหาผลประโยชน์ แต่มันจะเกิดขึ้นจากการเสียสละและการกระทำที่มันมุ่งมั่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่านะครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับทำให้ทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนในภาพรวม The Platform ทั้งสองภาคนี้เอาไว้ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปของเรานะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ